นะครับ วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะเป๋นเวอร์ชันภาษาเมืองบ้านเฮานะครับเนาะ อันนี้ก็จะบรรยายต๋ามภาพ ตี้ผ่านมาเฮาจะหันว่าต๋อนนี้จ๋ำนวนผู้สูงอายุมันเพิ่มขึ้นเร็วขนาดเลยนะครับเนาะ กู้หย่อมกู้ย่า กู้บ้านกู้เมืองมันตึงเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ส่งผลกระทบกับชุมชนบ้านเฮานะครับเนาะ ต๋อนนี้เบี้ยผู้สูงอายุในส่วนของในแต่ละตี้ก็เป๋นท้องถิ่นคนฮับผิดชอบนะครับเนาะ แล้วต่อไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นติ๊กๆ อะนะครับ อันนี้นะออนพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์ ม.พะเยานะครับ อันนี้ก็จะเป๋นวิชาปฏิบัติก๋านพยาบาลชุมชนนึ่ง จะเน้นก๋านเยี่ยมบ้านนะครับ ออกชุมชน สำรวจชุมชนนะครับ แล้วก็เฮาก็ได้ไปสำรวจตี้วิทยาลัยฮอมผญานะครับเนาะ แล้วก็ชุมชนแถวบ้านตั้มนะครับ ได้เฮียนฮู้กับตี้วิทยาลัยฮอมผญา จะเป๋นคล้ายๆ โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับเนาะ ตี้นี่เปิ้นตั้งจื้อแหมอันนึ่งนะครับ ในก๋านจัดตั้งนี่ก็เปิ้นตั้งมาเมินแล้วนะครับเนาะ นะครับ ตั้งแต่วันตี้ 13 สิงหา 2538 แล้วนะครับเนาะ อันนี้หันออนก็ไปเยี่ยมตี้สวนยางพารา ก็ไปเฮียนฮู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับเนาะ ตี้เปิ้นทำยางพาราตี้บ้านตั้มในนะครับ มันก็จะเป๋น เฮาก็ได้ไปสอนเปิ้นเรื่องโลกก๋านประกอบอาชีพ อันนี้นะครับ อันนี้ท่านพระครูสุวัฒน์ สังฆโสภณ เป๋นคนจัดตั้งนะครับ ตี้วิทยาลัยฮอมผญา แล้วก็ถือแหมตำแหน่งก็เป๋นตำแหน่งผู้อำนวยก๋านนะครับ ในก๋านลงชุมชนครั้งนี้ เฮาจากก๋านเฮาไปอ่านหนังสือหนังหาตี้ต่างประเทศ ใจ๊แนวคิดสวนชุมชนนะครับเนาะ ภาษาอังกฤษเฮาว่า Community Garden นะครับ จากก๋านสำรวจตี้ผ่านมาก็พบว่าป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยอะ ส่วนมากอะ เปิ้นทำอาชีพเกษตรกรรม องค์ความฮู้ของเปิ้นอยู่ในสายเลือดอยู่ละนะครับ กิจกรรมตี้โรงเรียนผู้สูงอายุหรือว่าวิทยาลัยฮอมผญาเนี่ย ท่านพระครูเปิ้นจะนับเป๋นคนนำนะครับเนาะ หื้อความฮู้เกี่ยวกับบริหารสุขภาพจิตอะหยังต่างๆ นะครับ มีก๋านไหว้พระสวดมนต์นะครับ เป๋นกิจกรรมเริ่มต้นตี้ทำไปนะครับ อันนี้นะออนก็ไปสอนเรื่องของก๋านส่งเสริมสุขภาพ ก๋านเต้นออกก๋ำลังก๋ายตี้สอดคล้องกับวิถีชีวิต บ่คลายเครียด แล้วก็ต้องสอนปัญหาอย่างก็พบปะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับเนาะ เฮาก็สอนทำขิงผง เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ ในชุมชนมันมีขิงนะครับเนาะ เฮาก็ไปสอนเปิ้นนะครับ ในชุมชนเฮาก็เน้นก๋านแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เฮาก็ไปเฮียนฮู้กับเปิ้นหั้นนะนะครับ เพราะว่ามันเป๋นสิ่งสำคัญนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็มีก๋านจัดก๋านเรียนก๋านสอนก็จะเน้นหกสาระก๋านเฮียนฮู้ อันแรกก็เน้นด้านร่างก๋าย แล้วก็สุขภาพจิต อันตี้สองก็เน้นเศรษฐกิจนะครับเนาะ อันนี้ก็เลยประยุกต์ใจ๊ขิงผงกับรังผึ้งนะครับ ตี้ไปทำนะ แหมอันก็มิติศาสนา วัฒนธรรมก็มีจัดกิจกรรม วันวิสาขะ วันอย่างต่างๆ ก็จัดนะครับเนาะ แหมอันก็มิติสังคม เปิ้นก็จะมีก๋านติดต๋ามเยี่ยมนะครับเนาะ เยี่ยมบ้านนะครับ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยตี้บ้านโรงเรียนเฮาเนี่ยนะครับเนาะ เทคโนโลยีก็มีก๋านเนี่ย ทำช่องยูทูบภูมิปัญญาชุมชนนะครับเนาะ นะครับ นอกจากนี้มีมิติสวัสดิการ มีก๋านออมเงินวันละ 20 บาทนะครับเนาะ มีก๋านจ้วยเหลือสมาชิกเมื่อเจ็บป่วยก็หื้อ 500 บาท ถ้าเสียชีวิตก็หื้อ 2,000 บาท วิทยากรส่วนใหญ่ก็จะเป๋นท่านพระครูนะครับเนาะ ตี้เปิ้นมาจ้วยกั๋นสอนในเรื่องของในชุมชนอย่างต่างๆ ภาคีเครือข่ายตี้เข้ามาสอน ก็จะมี รพ.สต. เจ้าตี้ รพ.สต. นะครับเนาะ เปิ้นก็จะมาสอนนะ เจ้าหน้าตี้มาสอนเรื่องด้านสุขภาพ และก็มีเจ้าตี้เทศบาลมาสอน จากก๋านลงชุมชนก็พบว่าเปิ้นมีต้นตะกูยักษ์นะครับเนาะ เฮาก็เลยประยุกต์ใจ๊ใบไม้มาทำนะครับเนาะ ใบไม้ตะกูยักษ์ต้องใจ๊ใบตี้ร่วงนะครับ และนอกจากนี้ก็สำรวจชุมชน ปาน้าออนไปศึกษาผึ้งก่ะนะครับเนาะ เพราะว่าเผอิญตี้ในชุมชนแห่งนี้นะ อันนี้ก็เป๋นปราชญ์จาวบ้าน นี่เป๋นป้ออุ๊ยบุญนี่ เป๋นปราชญ์จาวบ้านเลย เปิ้นทำผึ้งมาบ่เมินเต้าใดอะ 20 ปี๋ แล้วก็มาดูในเรื่องของอาหารก๋านกิ๋นนะครับเนาะ มองเรื่องอาหารก๋านกิ๋น ตะกี้ใจ๊ถ้วยนั่นน่ะ ตะกูยักษ์มาใส่อาหารนะครับเนาะ อาหารก๋านกิ๋นมากะ อันนี้กะพอดีได้ท่านพระครูก็มอบหื้อตี้ดินหื้อประมาณสัก 4 ไร่ อันนี้ก็พยายามคิดค้นเนาะว่าเฮาจะทำจาใดหื้อเรื่องสร้างอาชีพ กับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยกับกลุ่มเปราะบางตี้อยู่ในชุมชน น้าออนก็ได้ไปสอนนะครับ ติดต๋ามเยี่ยมบ้านอย่างต่างๆ บูรณาการนะครับเนาะ วิชาปฏิบัติการชุมชน 1 กี้ผมได้อู้แล้ว มันเน้นก๋านเยี่ยมบ้านนะครับเนาะ แหมวิชาจะเป๋นปฏิบัติการวิชาชุมชน 2 อนามัยชุมชน 2 นะครับ อันนั้นจะเน้นก๋านจัดทำโครงก๋าน มีก๋านเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลอย่างต่างๆ นะครับเนาะ วางแผนจัดทำโครงก๋าน ติดต๋ามประเมินผล ในก๋านทำขิงผงนะ ตี้ลงไปเนี่ย เฮาเฮียนฮู้กับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยตี้เปิ้นเป๋นโรคเบาหวาน ความดงความดันอย่างต่างๆ เปิ้นก็สอนเฮา เฮาก็เฮียนฮู้กับเปิ้นหั้นนะครับเนาะ อันนี้โก๋นผึ้งก็ประยุกต์ใจ๊นะครับเนาะ เอาใจ๊โก๋นกระดาษมาทำนะครับเนาะ เน้นสร้างรายได้ สร้างสุขภาพตวยนะ เฮาพยายามบูรณาการ รายได้ต้องดี สุขภาพต้องมานะครับเนาะ นี่เฮาก็หาพืชผักตี้อยู่ในชุมชนนั่นน่ะ เอามาปลูก อันตี้มันจะหายไปเนี่ย เอามาปลูกนะครับเนาะ ไว้ได้กิ๋นได้ใจ๊ ได้อนุรักษ์ นี่ก็มีก๋านแจกนะครับเนาะ พริก หื้อไปปลูกรอบบ้านนะครับ วันนั้นเฮาก็มาสอนทำขิงผง ขิงผงนี่น้าออนก็เป๋นคนคิดเองนะ จื้อนะ ขิงผงชงม่วน เฮาก็ใจ๊กระบวนก๋านมีส่วนร่วมในชุมชนนั่นนะ มาอู้มาจ๋า แลกเปลี่ยนเฮียนฮู้ แต่ละคนป้ออุ๊ยอยู่หมู่นี้ตึงว่าสุดยอดอะ องค์ความฮู้นะครับเนาะ อันนี้เป๋นตั๋วอย่างก๋านทำจ๋านใบไม้นะครับเนาะ ใจ๊ใบตะกูนะครับ โจคดีนะ ใบตะกูดี บ่ต้องใจ๊กาวนะครับ บางอันใจ๊กาวเสียเวลาครับ นะครับ นี่งามขนาดเลยนะ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยได้มีก๋านออกแบบตวยนะ เนาะ พอนี่น้องเดียวสุตั้งอกตั้งใจ๋กั๋น อันนี้ป้ออุ๊ยบุญก็ออกแบบนะนี่ ทัดออกแบบ ฝึกสมองนะครับ จะได้บ่เป๋นซึมเศร้า และนี่ก็เฮาก็เฮียนฮู้ก๋านเอาผึ้งนะครับ เป๋นผึ้งโพรง ต๋อนแรกก็นึกว่ามันจะซวกกะ จัดกั๋วละนะครับ ลงชุมชนนี่นะ ลองผ่อสักรอบสองรอบ โอ้ สักบ่กั๋วละ ปี๋หน้าเฮาจะพัฒนาใหม่นะครับ ปี๋นี้เป๋นปี๋เริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็ทดลองมาแปรรูปผ่อนะครับ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เอามาใส่ขวดน้อยๆ เนี่ย บางทีขวด 200 มันแปงไปนะครับเนาะ เฮาก็ปรับราคาลงมาเหลือสัก 50-60 นะครับ อันนี้ก็ไปทำนี่ วันนั้นก็สำรวจตี้หลังจากตี้เฮาลงไปเนาะ ป้ออุ๊ยบุญ ป้อหลวงศักดิ์นะครับ ป้ออุ๊ยมูลนะครับเนาะ เฮาก็ไปดูในชุมชนของเปิ้น วันนั้นก็เป๋นวันทำกิจกรรมนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้ใจ๊แนวคิด BCG โมเดลนะครับ เน้นก๋านทำเศรษฐกิจชีวภาพ Bio Economy อันต่อมาก็จะเป๋น Circular Economy ก็เน้นเศรษฐกิจหมุนเวียนตี้ใจ๊ใบมงใบไม้นะครับ อันก็กรีน ตี้เฮาได้แนวคิดก็ใจ๊ตั๋วนี้นะครับเนาะ Green Economy คือจับต้องได้ ค้นหาได้ ทำได้แต๊นะครับ ก็คือทำต๋อนนั้นทำ เน้นทำผึ้ง อันนี้มะขามนะครับเนาะ กิโลนึ่ง 12 บาท ถูกๆ มาแปรรูปได้กำไรจัดหนักนะครับเนาะ ทำมะขามกวนนะครับ อันนี้เฮาทดลองปี๋นี้เป๋นปี๋แรกนะครับ เดี๋ยวปี๋หน้านี่จัดก๋านจัดหนัก เฮาจะมีมาตรฐานในก๋านทำนะครับ อันนี้เป๋นฟีโรโมน เป๋นผึ้ง เป๋นอย่างต่างๆ นะครับ เฮาก็ได้เฮียนฮู้กับเปิ้น นี่นอกจากนี้เฮาก็ยังสอนทำสบู่ตวยนะ บ่ใจ้ได้ทำอย่างเดียวนะครับเนาะ สบู่น้ำผึ้ง อันนี้เป๋นวิชาวินิจฉัยนะ เฮาทำตี้บ้านต้ำในนะครับเนาะ อันนี้เป๋นตั๋วอย่างโก๋นผึ้งใจ๊โก๋นสัก ก็ทดลองหลายๆ แบบ หื้อเปิ้นออกแบบนะครับเนาะ ได้ฝึกหื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยคิดค้นออกแบบในก๋านออกแบบโก๋นผึ้ง รังผึ้ง มันจะได้งามนะ บางทีเนาะ มันเอาไปวาง มันต้องมีความงามพ่องนะครับ มีความงาม และต้องมีประสิทธิภาพ มีความหลากหลายนะครับเนาะ ตะกี้ขวดนี่ผมก็ได้โชว์ไปอันนึ่งละนะครับ เป๋นขวดน้ำผึ้งขนาดประมาณ 100 ซีซี ประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็ส่งหื้อเปื้อนหื้อฝูงตี้กรุงเทพฯ นะครับ ตี้ส่งไปนี่ก็ ตี้นี่คือมันเป๋นผึ้งตี้ปลอดสารพิษตวยนะครับเนาะ แล้วเฮาเก็บเองนะ บ่มีหยังปนนะครับ 100% เลยนะครับเนาะ เฮาลงเก็บ นี่นะออนก็ติดต๋ามเยี่ยมบ้าน ได้เฮียนฮู้หลากหลายนะ หัดทำพิธีกงพิธีกรตวยนะครับเนาะ น้าออนก็ได้ฝึกประสบก๋ารณ์โดยตรงจากชุมชนนะครับ เพราะว่าวิชาชุมชนเนี่ยจะต้องเน้นมีความหลากหลาย มีไหวพริบปฏิภาณ ต้องฮู้ทุกอย่างเลยนะครับ อาหารก๋านกิ๋น เศรษฐกิจ ต๋อนนี้ก็ต้องเข้าใจ๋ว่าคนตี้เกษียณในชุมชนนี่นะ มีอาชีพหลากหลายนะครับ บางคนก็เป๋นพยาบาล บางคนก็เป๋น ผอ. อย่างนี้นะครับเนาะ ในก๋านเฮียนฮู้ตึงวันนี้เฮาเน้นแบบว่าหื้อละอ่อนไปลงชุมชนเนี่ย ไปเฮียนฮู้ประสบก๋ารณ์ นำมาพัฒนา ดอก ผ่อดอก วันนั้นปลูกกล้วยปันหน่อนะครับเนาะ ใจ๊เวลาประมาณชั่วโมงป๋าย ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยม่วนขนาดนัก แต่เสียท่าปี๋นี้มีปัญหาหน้อยนะครับเนาะ แล้งนะครับ แล้งนะครับ ปี๋ตี้แล้วตี้ปลูกมามันแล้ง กล้วยบ่ค่อยประสบความสำเร็จเต้าใด เฮาก็ต้องแก้ไขปัญหาต่อไป อันนี้ก็มะขามเนาะ ใจ๊น้ำ 2 ลิตรกับมะขาม 1 กิโลนะครับเนาะ อันนี้เป๋นขั้นต๋อนในก๋านทำตะกี้นะครับเนี่ย ขิงผง แล้วก็เอาน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ถือว่าเป๋นภูมิปัญญาแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็สุดยอด อันนี้เปิ้นในก๋านเตรียมโก๋นผึ้ง ฮังผึ้ง อันนี้ก็ทำขิงผงนะครับเนาะ อันนี้ก็มาอู้มาจ๋า โก๋นผึ้งหมู่นี้ก็มีจ๋ำหน่ายนะครับ อุดหนุนได้นะครับ มีตึงแนวตั้งแนวนอน เฮาบ่ได้เฮียนฮู้สมุนไพรในชุมชนตวยนะ มีช่องยูทูบภูมิปัญญาสามารถดูได้นะครับเนาะ แลกเปลี่ยนเฮียนฮู้นะครับ หนอได้ฮับรางวัลด้วยนะครับเนาะ เกี่ยวกับสมุนไพรในชุมชนนะครับ อันนี้ก็เป๋นก๋านออกแบบนี่ ใจ๊ไม้อัด หมู่นี้ว่าสุดยอดอะ หื้อสั่งแบบใด อยากได้แบบใดนะครับ เปิ้นออกแบบได้หมด สำหรับวันนี้ก็ขอจบเต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ